ก็สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายทุกคน ปีก่อนนะก็ทำเลยนะ ทำเลยนะ มาดู ไม่ ไอ้บิงนี่ก็ไม่ทำเลย บิงโด บิงอื่น นี่ครับ นี่ผมมาไถของตัวเอง ของผมเอง ประมาณ 1 ไร่ 3 งานนะครับ นี่สามบิง นั่นนะ ก็บิงข้างๆ ที่ผมมาไถแล้วก็ทำคลิปนะครับ นั่นเลยข้างๆ นะครับ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็น ช่วงเที่ยง เดี๋ยวพารถไปปะยางอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอปะยางเสร็จก็นี่ครับ มาปั่นตรงนี้ครับ เมื่อกี้ผมเอาคันส้มลงไปแล้วนะ ขึ้นจากบิงนี่แล้วก็เอาคันส้มลงไป ก็ <coughs> ผมกลัวติดนะครับ ดูครับ ดูครับ มันเป็นน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาปั่นเลยนะครับ เดี๋ยวพาคันฟ้ามาปั่นนะครับ เผื่อคันฟ้าติดได้เอาคันส้มมาลากนะ แต่ถ้าคันส้มติดไม่มีใครลากนะครับ เพราะไม่มีรถจะลาก เมื่อกี้ผมก็ปีนหัวนาขึ้นมานะ อันนี้โอเค มันตั้งนี่นะครับ นี่ผมไถไปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ กล้องอาจจะสั่นๆ หน่อยนะครับ ขาตั้งกล้องหาย เดี๋ยวผมจะซื้อใหม่นะครับ เดี๋ยวรองบประมาณแป๊บ <laughs> ผมจะซื้อท่อรถไถก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยซื้อขาตั้งกล้อง เพราะยังใช้ได้อยู่ ใช้ได้ไหมครับตัว คลิปก็นานๆ ลงทีนะ บางทีก็ไลฟ์ บางทีก็ลงคลิป เพราะมันลงช้า นี่ครับ ดูครับ ผมก็ไถกลบไปบ้างแล้ว นี่ตรงนี้มันลึกๆ อยู่ ก็เป็นนาน้ำ เดี๋ยวรอชมคลิปแบบนี้ ผมปีนหัวนามาเมื่อกี้ เป็นโคลนเลยนี่ นี่ผมปีนขึ้นมา ดูครับ เนี่ย ผมก็ พ่อไม่อยู่ด้วย พ่อไปปะยางครับ ดูครับ นี่ ถ้าพ่อผมไม่ปะยาง ผมก็ ถ้าพ่ออยู่ด้วย ผมก็กล้าลงนะครับ กล้าทำครับ เพราะผมกลัวว่าเดี๋ยวพอพ่อมา ดูครับ น้ำทั้งนั้นครับ เดี๋ยวรอชมคลิปปั่นนะครับ สนุกแน่ครับ คลิปปั่นเนี่ย แต่หญ้าเยอะหน่อยนะครับ บิงนี้หญ้าเยอะหน่อย เพราะมันไถก็ไถยากครับ เพราะเป็นนาน้ำแบบนี้ นอกจากน้ำเต็มบิ้ง หรือเป็นน้ำแบบนี้ครับ นาน้ำครับ ก็ไถได้นะครับ ตอนที่เขาตัดข้าวแล้วนะครับ แต่แถวบ้านผมเขา ไม่นิยมไถนะครับเขาปั่นอย่างเดียวเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นนาแห้งนะครับของผมเนี่ยเป็นนาแห้งนะครับแต่โซนนี้นาน้ำครับ แต่บ้านผมเขาไม่นิยมไถนะครับเขาปั่นเลยนะพอ รถตัดรถเกี่ยวเสร็จก็ ชักน้ำใส่ใบแล้วก็ พารถไถมาปั่นนะครับ บางทีก็ ก่อนจะปั่นก็ บางทีก็ ปรับนานิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ของผม เดี๋ยวรอชมคลิปครับถ้า ได้ถ่ายนะครับถ้าเหมือนว่า ขาตั้งกล้องผมก็ หล่นจะแล้วนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปครับ ถ้าพ่อมาด้วยนะถ้าพ่อขับรถไถเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับแต่ถ้าพ่อผมไม่ขับรถไถถ้าพ่อผมไม่ผมขับรถไถน่าจะไม่ได้ตามคลิปนะครับ เพราะกลับนะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับนี่ครับแม่ผมก็มารับแม่แกแล้วนะเดี๋ยวผมก็พารถไถกลับบ้านครับ นี่ครับ บิงนู่นน้ำเป็น บิงนู่นน้ำเป็นเดี๋ยวกันกว่ามาลุง นี่ครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ตำหน้าน้ำได้ โอเคครับเดี๋ยวผมกลับรถไถกลับบ้านก่อน ไอ้ยาก็ดอยไปแล้วเบิดขนาดหน้าน้ำยังมียาเลย
ไม่เราไม่ไปไกลเออ
คุณจะด่าไม่ได้นะครับผมถ่ายกล้องอยู่นะครับ
จะไม่ขึ้นไกลเออ
แล้วแต่เลยแกไอ้อ้นต่างกันแกไอ้อ้นกับไอ้นู้จับเหมือนเออกันนางกับผู้แก
มันช่วยโดดลง
ท่านแกจุยว่ากูไม่ใจบอดเลย
แม่แกยืนจ้า
นี่อันนี้แกพอให้แกจับอันนี้นางจับอันนี้ เนี่ย โอเคครับเดินทางครับปลดเราหน้าเรียบร้อยแล้วนะ เข้าเกียร์สี่ ไอสี่นะครับ ออกตัวด้วยไอสี่ ตามพี่แท็กโตโอมบอกว่านะบอกไว้ เดี๋ยว แม่ดูด้วย น่าจะได้ยิน ไปลุย น้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วครับ น้ำมัน โอเคครับ ลุยกันต่อ สั่นครับ สั่น สั่น ต้องวิ่งเร็วๆ ครับ มันจะไม่สั่น โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ สวัสดีครับ